ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องข่าวประชารัฐข่าวเยียวยาต่างๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็คือเยียวยาล่าสุดแล้วนะคะ เยียวยาล่าสุดนะสำหรับเด็กเล็กนะคะ ซึ่งจะได้ สองพัน บาท ซึ่งความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ โครงการบรรเทาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเด็กเล็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนเงิน สองพัน บาท ต่อเด็กนักเรียนหนึ่งคน เด็กเล็กที่มีสิทธิ์รับเงินในครั้งนี้นะคะ ต้องเป็นนักเรียนของศูนย์ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับหกสี่ มีชื่อในระบบ แอล อี ซี ภายในวันที่ สอง กรกฎาคม หกสี่ กรณีที่เด็กเป็นต่างชาติต่างด้าวที่มีชื่อในระบบต้องใช้หลักฐานประจำตัวของเด็กที่ทางราชการไทยออกให้ ยื่นประกอบเพื่อการรับเงินในครั้งนี้ด้วย โดยจะเริ่มโอนจ่ายให้กับผู้ปกครองนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ นี้เป็นต้นไป โดยเรามาดูไทม์ไลน์การดำเนินการจ่ายเยียวยาให้กับเด็กเล็ก สองพัน บาทกันนะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานโครงการค่ะ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสี่ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็จะส่งหนังสือแจ้งแนวทางการดำเนินการโครงการไปยังสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัด วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองรับทราบแนวทาง และเตรียมหลักฐานเอกสารพร้อมกรอกข้อมูลตามแบบหนังสือแสดงความประสงค์ในการรับเงินโครงการ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ปกครองหรือผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินนั่นเองค่ะค่ะ ซึ่งจะโอนเงินนะคะ เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ จะใช้เวลาดำเนินการ หนึ่ง วัน หากเป็นธนาคารอื่นๆนะคะ จะใช้เวลาดำเนินการ สามถึงเจ็ด วัน แต่หากประสงค์จะรับเป็นเงินสดนะคะ จะดำเนินการได้ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะ นี่ก็คือความคืบหน้านะคะของการเยียวยานะคะ เด็กเล็กกันบ้าง เด็กเล็กที่นี่คืออะไร เด็กเล็กก็คือกลุ่มเด็กที่อายุนะคะ น้อยกว่าอนุบาลนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเตรียมอนุบาลนะคะ ก็จะได้รับเยียวยา สองพัน บาทนะคะ ค่ะ หากใครนะคะอยากแสดงความคิดเห็นนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรในการเยียวยา หรืออยากให้นำเสนอข่าวอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Teenews ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ